ช่วงนี้ก็มี เบื้องหลังละครเหยื่อพยาบาทนะคะการทำงานของผู้เขียนบทค่ะเรื่องนี้ก็อยากทราบว่าจุดจบทำไมมันเข้มข้นเหลือเกินจะเป็นยังไงนะคะฝนเนี่ยก็ไป พูดคุยจับเข่าคุยอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเขาบอกอะไรบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟัง
เดี๋ยวต้องไปฟังค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องข่าวบันเทิงต่างประเทศกับมาร์คด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฝนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เพราะว่าละครเรื่องนี้3ตอนสุดท้ายแล้วจะจบแล้วในวันศุกร์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณผู้ชมบอกว่าเข้มข้นแล้วก็เดาไม่ได้เลยนะคะ
อ่า
ก็เลยอย่างที่พี่แหม่มบอกค่ะ ต้องไปจับเข่าคุยกับผู้เขียนบทโทรทัศน์ค่ะ ถึงแรงบันดาลใจในการเขียนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำไมถึงคาดเดาไม่ได้รวมถึงข้อคิดด้วย
เออ
ว่าละครเรื่องนี้ตั้งใจจะให้ข้อคิดอะไร แล้วต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เรื่องมันจะดำเนินไปยังไงลองไปฟังดูค่ะว่าเขาจะเล่าให้เราฟังไหมค่ะ
ค่ะ
เกลียดนะเกลียดนะก็รู้ในใจของตัวมันเองอะ
เลวทรามต่ำช้าที่สุด
สนุก เข้มข้น บีบหัวใจและเดาไม่ได้ คือสิ่งที่แฟนๆ พูดถึงละครเหยื่อพยาบาททางช่อง 28 ซึ่งหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญคือบทละครโทรทัศน์ อ้อมสลิลเทพพิทักษ์คือผู้เขียนบทละครโทรทัศน์เรื่องนี้ เธอมีประสบการณ์ในการเขียนบทโทรทัศน์มา 20 กว่าปี เขียนบทโทรทัศน์ละครช่อง 3 มา 20 กว่าเรื่อง เธอได้รับโจทย์จากผู้จัดว่าต้องการละคร drama เข้มข้น ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว ใช้เวลา 1 ปีกว่าในการเขียน
ตัวละครเราจะไม่ เรียกว่าไม่มีความเป็นขาวดำอะไรชัดเจนก็คือมันจะเหมือนคนทั่วไปที่จะมีเป็นสีเทาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีพระเอกนางเอกตัวร้ายอะไรที่มันชัดเจน ก็อยากจะลองดูบ้างว่าถ้าเกิด เนาะให้มันมีพลิกบ้างไม่ต้องเดาได้บ้างจะเป็นยังไง จะว่าไปก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันว่าคนดูจะยอมที่จะอดทน
จะรับได้ไหม
คนดูจะยอมอดทนกับเราหรือเปล่า <laughs> ส่วนหนึ่งมันเนื่องมาจากคนเขียนก็บางครั้งก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีก็จะไม่ได้คิดล่วงหน้าว่าจะไปถึงจุดนั้นมันไป
ค่ะ
เรียกว่าเรื่องมันพาไปเองค่ะพาไปถึงจุดนั้นได้เองโดยที่ไม่ได้วางไว้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคนดูไม่น่าจะเดาได้ เพราะคนเขียนเองก็ไม่รู้ล่วงหน้า ต้องบอกว่า เก่งมากๆค่ะโดยเฉพาะน้องเดี่ยวเนี่ยพระเอกเจ้าน้ำตา ก็เห็นแล้วก็รู้สึกทึ่งอะค่ะเพราะว่า ตอนที่เขียนเรื่องนี้ก็คือคิดว่า ยากนะบทเนี่ยคือแสดงยากมากแล้วพอรู้ว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็ยังนึกในใจว่าไหวไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นแล้วก็โอ้โห คือเรียกว่าทึ่งเลยอะ ต้องพบยากกว่าด้วยยากกว่าด้วยเพราะว่าหลายชั้นจะหลายชั้นมากน้องฟีฟ่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นละครใช่ไหมคะก็เรียกว่าโหทำได้ขนาดนี้นี่เรียกว่า
ค่ะ
เก่งเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากที่จะ แสดงสื่อในเรื่องนี้ก็คือว่า คน ที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่มันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็คนเราเนี่ยเหมือนกับทองทองยังไงก็เป็นทอง บางอย่างเนี่ย มองคนเรามองไม่เห็นได้จากภายนอกไม่รู้ จริงอยากจะให้อดทนนิดนึงนะคะโดยเฉพาะแฟนทีมเดี่ยวอะค่ะอย่าเพิ่งถอดใจท้อใจกับน้องเดี่ยวนะคะอดทนนิดเดียวรับรองเลยว่าน้องเดี่ยวเนี่ยจะไล่เช็คบิลเป็นรายตัวเลย
ฉันจะคิดบัญชีที่แกแทงฉันคราวก่อน ทุกคนยังมีความหวังในตัวนาย แกกลายเป็นปีศาจไปแล้วเหรอวะไอ้เดี่ยวทำกับเพื่อนแบบนี้ได้ไงวะ ฆ่ามันซะ ไอ้พ่อ
ค่ะ
สรุปก็ไม่บอกอะไรค่ะไม่ยอมบอกค่ะ
ไม่บอกอะไรเลยนะคะ บอกแต่ว่าเดี๋ยวเดี่ยวเช็คบิลเป็นรายตัวนะคะก็ติดตามได้3ตอนสุดท้ายแล้วทางช่อง28นะคะ
ค่ะ 1 ทุ่ม
ครับผม
10 นาทีค่ะ
ค่ะ